แกะพัสดุกันค่ะทุกคนวันนี้เราจัดเต็มมากเพราะว่าเราสั่งยาสีฟันดีเดนขนาดหนึ่งร้อยกรัม สั่งกันแบบจัดเต็มกี่หลอดเดี๋ยวมาดูกันหนึ่งหลอดสองหลอดนะทุกคนสามหลอดอ้าวสี่หลอดยังไม่พอห้าหลอดจ้ะทุกคนหกเอายังไม่หมดจ้ะเจ็ดต่อไปแปด เก้าและสิบหลอดทุกคนแปรงกันวันนี้ยันชาติหน้าได้เลย คุ้มมากเพราะว่าได้มาในสิบหลอดแล้วจะบอกว่าราคาดีมากแม่สนใจคลิกลิงก์เลยจ้า
ถ้าหากว่าชื่นชอบสินค้าตัวไหนนะคะ หลังจากที่เราดูรีวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วไปหาซื้อได้ทางไหนนี่เลยค่ะทุกคนมาตรงด้านล่างนะคะ จะมีตรงคำว่าเพิ่มเติมแบบนี้จิ้มเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะทุกคนนี่จะมีตรงนี้ให้กับทุกคนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะมีลิงก์ของสินค้าทั้งแอป Lazada แล้วก็ Shopee นะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยมีแอปไหนก็จิ้มเข้าไปที่ลิงก์ได้เลย เดี๋ยวเราจะลองพาไปดูที่ Lazada ลิงก์นี้นะคะ จิ้มลิงก์เข้าไปเลยค่ะ
มันก็จะพาเรามาที่ Lazada หน้าสินค้าตัวนั้นได้เลย เราก็จัดการสั่งซื้อกันได้เลยตามอัธยาศัยนะคะทุกคน